หลังจากที่ผ่านมาที่มีการลงมือเตรียมการโดยการขุดต้นกล้าจากแล้วนำมาอนุบาลไว้ในหลัวและกระถางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ถึงเวลาการรวมตัวของอาสาสมัครอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อนำต้นกล้าที่เตรียมไว้เหล่านี้มาปลูกที่วัดบางกอบัวที่ตั้งอยู่ในตำบลบางกอบัวในชุมชนคุ้งบางกะเจ้า ซึ่งเป็นสถานที่ในการปฏิบัติภารกิจการปลูกต้นกล้าจากในวันนี้ครับ อ่าอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็เดี๋ยวเอ๋ยจะย้ายต้นจากค่ะเนี้ยก็คือต้นกล้าเนี่ยเราจะย้ายเอาไปใส่เข่ง
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งก็เหมือนเหมือนตะกร้าเนี่ยค่ะเป็นตะกร้าไม้แล้วทีนี้เราก็ค่อยลงไปปลูกซึ่งอันนี้ก็เหมือนเป็นต้นอ่อนของเขา
อ่า ครับ อ่า
ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องใส่เข่งอะครับ
ก็จริงๆเป็นวิถีที่เราวิถีชุมชนนะคะที่เราคุยกับทางชาวบ้านว่าเออเราเราจะเอาแบบไหนดีวิธีอะไรที่เราจะทำให้เขาเนี่ยอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่มันมี
ครับ อืม อืม ครับ อืม
คลื่นน้ำที่ซัดเขาเข้ามาแล้วเราคิดว่าเข่งเนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้กันแรงแรงของน้ำที่ซัดเข้ามา
ครับ ครับ อืม
จากจากชายฝั่ง
ครับ หลังจากที่ย้ายต้นกล้ามาใส่ในหลัวหรือว่าเข่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยต้นกล้าสองสามต้น แล้วก็ที่ผมสงสัยก็คือมีเมล็ดแบบนี้ด้วย
เมล็ด ใช่ค่ะ
อันนี้เราใส่เพื่ออะไรอะครับ
ก็คือต้นคือเรามองว่าบางทีเนี่ยต้นต้นกล้าที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่เขาอาจจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เราก็แค่อยากเพิ่มโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยได้อยู่รอดมากขึ้นเราก็เลยใส่เมล็ดเข้าไปเพื่อปลูกแซม
อืมอืมอืม อืม ครับ อ่า
อย่างน้อยก็อยากให้มีสักต้นหนึ่งอ่ะได้ขึ้นมา
ที่มันขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราก็เลยเหมือนเออให้เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็อยากให้มันมีสักต้นคือดีกว่าปลูกต้นเดียวคือเรามองแบบนั้นใช่ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม หลังจากนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใส่ดินแล้วเราก็ค่อยเอา
ลงไปข้างล่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานในส่วนของอาสาสมัครที่ลงไปอยู่ข้างล่าง เพื่อจะทำการปลูกนะครับ
ใช่
อ่า อันนี้เราให้เขาเลยไหม
อ่ะ
อ่าเลยครับ
ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งมาถึงริมชายฝั่งแล้วนะครับผมอาสาสมัครของเราก็ลงพื้นที่ทำงานกันแล้วโคลนนี่ไม่ใช่แบบแค่มิดขานะฮะมิดไปครึ่งตัวเลยฮะโอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเราตามไปดูน้องๆทำงานกันหน่อยว่าน่าสนุกขนาดไหนครับผมตามมาฮะ น้าหมานครับ วิธีการปลูกนี่ต้องทำยังไงบ้างครับผม
ถ้าธรรมชาติเราปลูกเราปลูกกับดินเหนียวหรือเป็นชายน้ำที่ชายน้ำหมายถึงครึ่งบกครึ่งน้ำมันจะไม่เคลื่อนย้ายไปไหนมันจะติดอยู่กับที่ออกรากและเจริญเติบโตเลย
ครับ อือฮึ อืม
แต่วันเนี้ยเราฝืนธรรมชาติเรามาปลูกอยู่กับตามซอกหิน
ครับ อืม
ซึ่งมีทั้งดินทั้งหินทั้งน้ำ
ครับ
เวลาน้ำขึ้นสูงก็สูง
อืม
คราวนี้เราก็ต้องใช้อุปกรณ์
อืม
ต้องใส่หลัว
ครับ
ใส่ดิน
อืม
แล้วก็เอาหินทับไม่ให้เคลื่อนย้ายไปไหน
อืม
พอรากเขาเดินเนี่ยเขาก็จะอาศัยตัวเขาเองแล้วเขาก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ
อืม ครับผม วันนี้เราต้องปลูกกันเยอะขนาดไหนครับ
ครับ
บริเวณตรงนี้ครับพี่หมาน
ก็บริเวณนี้ก็จะปลูกไปยันสุดนู่นแล้วครับ
อืม
ไอ้ด้าน
สุดนู่นเลย
อ่าด้านในนู่นเนี่ยมันมีจากอยู่แล้วมันจะพยายาม
ระยะ โอ้โห ประมาณสักกี่เมตรได้ร้อยเมตรถึงไหมโดยประมาณ
มันก็ ก็ประมาณ
เกือบเกือบนะฮะเกือบเกือบร้อยเมตรเหมือนกันนะครับผมโอ้โหทำไมทำไมเราเลือกพื้นที่ตรงนี้วันนี้ครับผมพี่หมาน
ประมาณร้อยเมตรอ่า ครับ คือตรงนี้มัน <coughs> มันเป็นพื้นที่โบราณ
อืม
วัดเนี่ยสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย
ครับ
แล้วเดิมทีมันก็เป็นจากเป็นลำพูเต็มไปหมด
อืม
แล้วมันหายไป
ครับ
แล้วในเมื่อมีสิ่งปลูกสร้างถาวรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะมาขึ้นเองก็ไม่มีทาง
อืม
เราก็ลองฝืนธรรมชาติดู
ครับผมคือถ้าสังเกตก็คือจะแถวนี้จะไม่มีต้นจากเลยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่
ซึ่งจำเป็นมากสำหรับการที่จะช่วยซับน้ำใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่
ดูแลชายฝั่ง
ดูกันคลื่น
ครับ
ซับน้ำแล้วก็
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยน้ำเนี่ยมีแต่แบคทีเรียมีแต่อะไรเยอะแยะหมด
ครับ
จากเนี่ยเขาใช้อาหารพวกเนี้ย
อืม อืม
เลี้ยงตัวเขา
ครับผม
แล้วก็ฟอกออกซิเจนให้เรา
อืม วันนี้เราก็เลยต้องมาช่วยกัน
ช่วยกัน
ฟื้นฟูแนวต้นจาก
ครับ ครับ
ให้กับพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้อาสาของเราก็ลงพื้นที่กันแล้ว โอ้โห มีวิแอบวิตกกังวลบ้างไหมพี่แผนงานของเราวันนี้
ไม่วิตกกังวลผม
เออ
ได้จิตสำนึกหรือได้ผู้ร่วมเนี่ย
เออ
ไอ้ส่วนที่ผมปลูกได้แน่นอนที่ไม่ต้อง
อืม
อาศัยใครเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
คือเรื่องผลสำเร็จอะเรามั่นใจว่าได้แน่นอน เพราะงั้นเห็นภาพการรวมตัวแบบนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว
ได้ได้ ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่หมานดูแลอาสาของเราบนฝั่ง นี่
ครับ
ทุกคนก็พร้อมทำงานกันแล้วครับ นี่ หลังจากที่เรากดเจ้ากระหลัวนี่ฮะลงไปประมาณเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วแต่ว่าตรงไหนติดหินก็อาจจะเอาลงยากนิดนึง แต่อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม อาสาก็บอกว่าให้จัดต้นจากให้แบบเอ่อทรงตัวให้ตรงด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเอาหินมาใส่เพื่อเอ่อถ่วงน้ำหนักไว้นะฮะ เพื่อไม่ให้คลื่นที่เอ่อแรงนะสามารถพัดเอาต้นกล้าของเราไปไหนได้นะครับผมก็เอาหินมาถ่วงไว้เลย นี่ได้เลยใช่ไหมพี่ ได้เลยครับ โอเคครับ วางลงไป บนหน้าดินในกระหลัว แบบนี้ โอเค ขอบคุณครับ นอกจากหลักๆที่เราจะปลูกทั้งในในหลัวนี้แล้ว เราก็เอาลูกเล็กๆมาปลูกตามซอกหินด้วยโหแล้วมันจะไม่ตายเหรอพี่หมาน
มันไม่ตายหรอกครับ นอกจากมันจะลอยหายไปแล้วไปขึ้นที่อื่น
อืม
ถ้าถ้าหินทับไม่อยู่นะ
อ่าฮะ
ถ้าหินทับอยู่ขึ้นตรงนี้แหละ
ครับผมนี่ไง คุณโบของเราก็เลย แอบไว้ในซอกหินแบบนี้โอ้โห
ใช่ อยู่ไหมต้องอยู่
ดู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 
ไหวใช่ไหมคะแบบนี้
ดูดูอ่า ต้องแอบไว้ในซอกหินแบบนี้
ค่ะ
อย่างนี้คือรอดใช่ไหมครับ
ต้องมาดูอีกที
น่าจะรอดน่าจะรอด
เออ
ต้องรอดสิคะ
คือ
จะรอดไหมคุณโบ
รอด
คือจากเนี่ย
เออ
ค่ะ
น้ำท่วมไม่ตาย
ครับผม
แต่ถ้ามันไหลนี่คือตาย
อ่า ถ้ามันลอยไปลอยมามันไม่ตายหรอกแต่มันไม่โต
อือฮึ อืม
อ๋อ
ถ้ามันก่อดินได้เมื่อไหร่มันก็จะโต
อ๋อ
อืม เป็นไงบ้างครับคุณโบ
ค่ะ
ฮะ เมื่อกี้เห็นกลัวๆ พอได้ทำจริง ๆ แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ รู้สึกดี
ดียังไงเห็น
ดี
ร้อนก็ร้อนเลอะก็เลอะ
เหมือนเราไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนถ้ามันปลูกแล้วมันโตขึ้นจริงอะค่ะมันก็น่าจะดีกับระบบนิเวศ
อืม อืมอืม ครับ อืม นี่
ค่ะ
ยากไหมครับผมงานปลูกจาก
ไม่ยากค่ะ
อืม
ใช่
ไม่ยากนะ
ใช่
เราปลูกไปกี่ต้นละ
ถ้าต้นใหญ่อะแค่กับเพื่อนแค่ต้นเดียว แต่ว่าอันนี้ก็สองสามสามสามเม็ดเขาเรียกว่าอะไรสอง
แค่ต้นเดียว อ๋อ นี่อย่าบอกว่ามีภารกิจพิเศษที่ต้องปลูกตามซอกหินด้วย
สามต้น
อันไหนยากกว่ากันระหว่างฝังหลัวกับฝังตามซอกหิน
ตรงนั้นนะคะ
อือฮะ หลัวจะยากกว่า
เพราะว่าใช่ใช่มันต้องใช้แรง
อืม
กดมันลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไหวไหม
ก็ไหวบ้าง
โอเคนะเอาไปอีกอันหนึ่งครับผม
เอาไง
ตอนนี้อาสาของเรานะครับก็ทำงานใน ขั้นตอนแรกเสร็จหมดแล้วนะครับในการฝังเจ้ากระหลัวนะครับผมลงไปกับ บริเวณเลนริมฝั่งตรงนี้นะครับผมซึ่งนี่มีน้องมดจากบิ๊กทรีนะครับผมคอยเก็บงานอยู่โอ้โหทำไมฮะทำไมต้องลงมาเก็บงานอีกทีนึงคือไง เล่าให้ฟังหน่อย หึ
ก็ก็ทำให้มันจมจมดินลงไปอีกอะค่ะจมเลนลงไปเพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำขึ้นแล้วตรงนี้น้ำมันแรง
อ
พอพือน้ำมันแรงแล้วเดี๋ยวมันจะพัดพัดไปอะค่ะ
ม ครับ อืมก็คืออย่างที่เห็นนะครับว่าบางกระหลัวบาง ต้นที่เราปลูกเนี่ย อาอาสาสมัครก็อาจจะไม่ได้ฝังลงไปกับดินใช่ไหมครับผมก็อาจจะเหลือขอบไว้ก็คือกลบให้หมดนั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อืมก็คือเก็บงานให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วเป็นไงพอได้เห็นงานของพี่ๆที่มาช่วยกันแล้ว
ก็ดีค่ะดีค่ะถือว่าแบบทุกคนมาช่วยกันแล้วก็จะแบบว่าทุกคน
อืม
จะได้เริ่มต้นรู้สึกว่าได้ได้ทำแล้วก็ต่อไปเขาจะก็สามารถเริ่มต้นด้วยด้วยตัวเองได้ในการปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ อืม อืม ครับนี่ชื่นใจไหมงานเราตรงนี้
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ระดับหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็
นี่ <laughs> เหนื่อย
โอ๊ยเหนื่อย <chuckles>
ใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคอันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่กระหลัวแล้วนะฮะอีกประมาณสามสิบกระหลัวได้ที่น้องมดจะต้องเก็บงานต่อโอเคยังไหวนะ
ใช่ สี่สิบเอ็ดนะคะไหวค่ะ
ไหวนะโอเค
ไหวค่ะไหว
ครับสู้ๆ
หลังจากที่จะลงแม่น้ำเจ้าพระยาได้แล้วอะค่ะเราจะต้องติดตามผลอีกประมาณสิบห้าวันว่ามันสามารถตั้งตัวในสิ่งแวดล้อมใหม่ได้หรือเปล่านะคะหลังจากสิบห้าวันไปแล้วเราจะถ้ามันตั้งตัวได้อะค่ะเซตตัวได้คราวนี้มันก็จะโตไปเรื่อยๆมันจะใช้เวลาโตได้มากแบบช่วงวัยรุ่นนะคะที่โตเร็วประมาณสามปีแรกหลังจากที่เราลงไปนะคะพอในสามปีแรกเนี่ยค่ะเราจะมีการตรวจ ตรวจอัตราการเจริญเติบโตอยู่เรื่อยๆนะคะก็อาจจะมีอาสาสมัครให้มาช่วยในเรื่องของการ ดูความเจริญเติบโตของมันอีกนะคะตลอดสามปีหลังจากนั้นก็จะมีการทำให้ความรู้ทางด้านการตัดแต่งต้นไม้ ของป่าจากอย่างถูกวิธีอะค่ะร่วมกับโรงเรียนต้นไม้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะให้ความรู้ชาวบ้านให้รู้ว่าจริงๆแล้วมีวิธีการตัดแต่งอย่างไรให้เขาอยู่ได้กับสังคมเมืองที่กำลังเติบโตในคุ้งบางกะเจ้าแห่งนี้ค่ะจะได้ไม่ตัดมันอีกแล้ว